สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เตือนนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ไตวายนะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันนะ ใครผ่านมาดูฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะ เพราะว่าได้บุญมหาศาลนะ ผมคิดว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเป็นโรคไตวายน้อยลงไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เตือนนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ไตวายนะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันนะ ใครผ่านมาดูฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะ เพราะว่าได้บุญมหาศาลนะ ผมคิดว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเป็นโรคไตวายน้อยลงไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ยากลุ่ม เอ็นเซด ครับ ยาแก้ปวดที่เราใช้กันทั่วๆไป ได้แก่อะไรบ้าง ไดโคฟีแนก ไอบูโปรเฟน ไพร็อกซิแคม เมอร็อกซิแคม ซีลิคอกซิบ อีโตริคอกซิบ นะ อันนี้คือชื่อ generic name ของยานะ ใครที่กินยาแก้ปวดอยู่เป็นประจำอ่ะ ถ้าไม่ใช่พาราเซตามอลน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะจะคือกลุ่มนี้แหละครับ ยากลุ่มนี้กินติดต่อกันนานไม่ได้นะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันเกิน ห้า วันเนี่ย มีโอกาสแล้วนะที่ไตจะพัง ไตจะวายนะครับ ผมเคยเจอคนไข้อายุ สามสิบ กว่าเท่านั้นเอง ไม่รู้นะครับ กินยากลุ่มนี้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ฟอกไตตั้งแต่อายุ สามสิบ กว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ กินพอหายอาการพอ โอเคไหม กิน สาม วัน กิน ห้า วัน อาการดีขึ้นต้องหยุดยา อย่ากินลากยาว กินต่อเนื่องไม่ได้ นอกจากไตจะวายแล้วยังกัดกระเพาะ ทำให้โรคกระเพาะอาหารกำเริบได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะ อย่ากินยากลุ่มนี้ต่อเนื่องเด็ดขาด นี่คือคำเตือนของผมนะ ที่หวังดีกับทุกท่านจริงๆนะครับ อย่ากินยาต่อเนื่องนะครับ ฝากแชร์ด้วย ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ Your friend is a doctor ครับ เตือนนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ ไตวายนะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันนะ ใครผ่านมาดูฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะ เพราะว่าได้บุญมหาศาลนะ ผมคิดว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเป็นโรคไตวายน้อยลงไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ยากลุ่ม เอ็นเซด ครับ ยาแก้ปวดที่เราใช้กันทั่วๆไป ได้แก่อะไรบ้าง ไดโคฟีแนก ไอบูโปรเฟน ไพร็อกซิแคม เมอร็อกซิแคม ซีลิคอกซิบ อีโตริคอกซิบ นะ อันนี้คือชื่อ generic name ของยานะ ใครที่กินยาแก้ปวดอยู่เป็นประจำอ่ะ ถ้าไม่ใช่พาราเซตามอลน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะจะคือกลุ่มนี้แหละครับ ยากลุ่มนี้กินติดต่อกันนานไม่ได้นะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันเกิน ห้า วันเนี่ย มีโอกาสแล้วนะที่ไตจะพัง ไตจะวายนะครับ ผมเคยเจอคนไข้อายุ สามสิบ กว่าเท่านั้นเอง ไม่รู้นะครับ กินยากลุ่มนี้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ฟอกไตตั้งแต่อายุ สามสิบ กว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ กินพอหายอาการพอ โอเคไหม กิน สาม วัน กิน ห้า วัน อาการดีขึ้นต้องหยุดยา อย่ากินลากยาว กินต่อเนื่องไม่ได้ นอกจากไตจะวายแล้วยังกัดกระเพาะ ทำให้โรคกระเพาะอาหารกำเริบได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะ อย่ากินยากลุ่มนี้ต่อเนื่องเด็ดขาดนี่คือคำเตือนของผมนะที่หวังดีกับทุกท่านจริงๆนะครับอย่ากินยาต่อเนื่องนะครับฝากแชร์ด้วยฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ Your friend is a doctor ครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ